ชุดนี้เป็นลูกเจ้าหยกเพชรนะครับนี่ หยกเพชรลูกหยกเพชรทั้งหมดนะครับนี่ เยียร้อยกระดูกง่อนนะครับนี่ มีบวกแม่สายมูเซอร์ดำแล้วก็ทองสไนเปอร์นะครับนี่ลูกไอ้ทองสไนเปอร์ นี่ครับ ชุดนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับกระดูกง่อนนะครับเยียร้อยกระดูกง่อนนะครับ นี่ครับ เป็นลูกของเจ้าหยกเพชรนะครับ เยอะนะครับนี่ชุดนี้ บวก ทองสไนเปอร์เทาคลาสสิกนะครับแล้วก็หลักๆจะเป็นบวก สายเลือดเฮงลำพูน นี่ครับ เยียร้อยกระดูกง่อนนะครับ ลูกหยกเพชรทั้งหมดเลยนะครับอยู่ตรงนี้ บวกง่อนเทพ บวกมูเซอร์ดำนะครับ บวก ทองสไนเปอร์นะครับชุดนี้ เป็นพ่อเดียวกันทั้งหมด เจ้าหยกเพชร นี่ครับ เยอะนะครับ นี่ครับ รุ่น2 เดือนนะครับ นี่ครับ เยียร้อยกระดูกง่อนนะครับ กระดูกโครงสร้างหายห่วงนะครับง่อนๆเลย นี่ครับ ติดง่อนๆเลยนะครับนี่ รับประกันกระดูกโครงสร้างบึกเลยนะครับนี่ตัวนี้ก็สวยนะครับ นี่เป็นเยียร้อยนะครับ นี่ พี่น้อง FC คนไหนสนใจก็ ทักมาโทรมานะครับ จัดให้ราคารากหญ้านะครับรุ่น 2-3 เดือนนะครับนี่ กระดูกง่อนๆเลยนะครับ เยียร้อยกระดูกง่อนครับ ชุดนี้เป็นลูกของเจ้าหยกเพชรทั้งหมด เยอะนะครับ นี่ตัวนี้เป็นหยกเพชรบวกทองสไนเปอร์นะครับนี่ครับง่อนๆเลยนะครับ ไปแล้วครับ บวกมูเซอร์ดำ ก็มีนะครับเทาคลาสสิก แม่หัวจุกก็มีนะครับบวกจุกเทพ พี่น้องท่านใดอยากได้ไปปล่อยหรือไปเลี้ยงหรือจะเอาไปทำสายก็ ทักมาโทรมานะครับเดี๋ยวจัดให้ ของดีราคารากหญ้านะครับนี่ เป็นเยียร้อยกระดูกง่อนๆครับ นี่ครับผม เยียร้อยกระดูกง่อนนะครับ สไตล์การชนเป็นม้าล่อลำวงนะครับวิ่งแล้วเตะวิ่งแล้วเตะนะครับ นี่ม้าล่อกระดูกยักษ์นะครับผม นี่ เยอะนะครับนี่ มีแต่ตัวสวยๆนะครับ เป็นง่อนนะครับ กระดูกง่อนนะครับ รุ่น2 เดือนตัวโตมากเลยนะครับ นี่ครับ เยอะนะครับ เยียร้อยกระดูกง่อนครับ ชุดนี้เป็นลูกของเจ้าหยกเพชรทั้งหมดนะครับ นี่พ่อพันธุ์ตัวเก่ง นี่ครับนี่ เป็นกระดูกง่อนนะครับ นี่ นี่ครับนี่ครับนี่ จะรอกันนะครับ นี่ขาสีแดงนี่เป็นบวกมูเสือดำนะครับ ขาสีแดงกับขาสีเขียวนะครับ นี่ครับ กระดูกง่อนๆเลยนะครับ นี่ ทายาทหยกเพชรนะครับ รับประกันล่อชิ่งวิ่งเตะนะครับ เยียร้อยกระดูกง่อนนะครับ สนใจทายาทติดต่อเข้ามาโทรมาทักมานะครับ จัดให้ราคาพิเศษ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ